ประจำวันนี้ครับผมตอนนี้ จอห์นเน่คอมสันครับผมปั่นครับลงไม่โดนนะครับเข้ามาหาผม และต่อไปจอห์นซีน่าเกรดแล้วปั่นนะครับผมปั่นไม่เข้าครับโอ้โหนี่ตอนนี้โจมาซ่าเป็นคนไม่เรื่องครับตอนนี้คุณก็เทปปั่นครับเดี๋ยวปั่นโอ้โหตับไม่ได้ครับผม จังหวะนี้ครับตอนนี้เขาทีบได้เขาทีบแล้วผมก็ไปแย่งบอลเขา ตอนนี้บอลก็เข้าโกของเขาทีบไปแล้วนะครับเยอะ และนี่ก็คือสีหน้าของมังกรนะครับ สะใจไหม และนี่ก็คือถ้วยรางวัลที่ทุกคนจะได้นะครับ แต่ตอนนี้พี่มังกรตอนนี้มังกรก็ได้รับไปแล้วครับแล้วก็ปั่นครับเข้าแล้วครับผมจังหวะนี้ แล้วก็ทำท่าบูจูดูจูจูจูหยอกแล้วนี่ก็เขาก็ไม่ยอมแพ้ครับตัดครับ รับได้ครับ แล้วปั่นครับเข้าเลยครับ นี่ดูอะไรไม่รู้ครับ นี่เตะครับ ทุกครับโอ้โหรับไม่ได้ครับ รับได้เลยครับแล้วนี่ก็เข้าแล้วครับวันนี้ นี่ก็กำลังเตรียมบอลมาแล้วทำท่าเกย์เพราะเป็นผู้หญิงซ้ำแล้วเขาก็เตะโอ้โหเกือบเข้าแล้วครับโดนเสาเฉี่ยวนิดเดียวเอง กูเป็นคนบ้าเลยสัส ครับเต็มตัวรับตั้งครับนี่ก็ปั่นครับแล้วเขาก็จะเตะเต็มตัว โอ้โหไม่เข้าครับเฉียวไปเลยครับกูเป็นคนบ้าเลย นะครับผมตอนนี้ก็ เตะแล้วครับผมอุ้ยเฉียวไปเลยครับปั๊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 บครับ ไอ้กินน้ำอีไอ้เสียมกูส ปั๊บนะครับผมกล้าเสียวเฉาไปครับ เดี๋ยวทำท่าต่อครับต่อบอลครับแล้วก็ฟันครับเข้า เลยเสาไปครับสูงเกินไป เสียแบบว้าว ตัวคนเข้าเลยครับจังหวะนี้ ไอ้สกินน้ำ I'm skin goose ตอนนี้ครับตอนนี้ครับ ว้าวว้าวว้าวตอนนี้บอลอยู่นี่ครับตอนนี้ของเตา นี่ของผมไม่เป็นไร ไอ้สกินน้ำ นี่ครับเขาก็ครับ โยนแล้วครับว้าวเฉียวไปเลยครับเฉียวแล้วแล้วคนนี้มังกรก็รับบอลครับ แล้วก็ทำท่าต่อครับ ต่อกันมีสองตอนนี้เข้าไปแล้วครับ